วันนี้เรามาที่ สระทองปิ้งย่างเกาหลีนะครับสระทองเนื้อย่างเกาหลีหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับทะเลเผา ครัวตามสั่งนะครับก็บรรยากาศร้านครับร่มรื่นครับ ไม่ไกลครับ เยอะแยะมากมายครับที่นั่ง แล้วก็จะมีครัวที่สำหรับทำอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารตามสั่งนะครับ ครัวปิดไม่เกิน สามทุ่มครึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็จะมียำต่างๆได้สบายๆนะครับผัดต่างๆได้นะครับ ตอนนี้นะครับสระทองเนื้อย่างเกาหลีนะครับมีเรทราคาอยู่ด้วยกัน4เรทนะครับ หน้าตาคุ้นๆนะนี่ ก็จะมีครัวนะครับพวกยำอะไรต่างๆสามารถเข้ามา ชมได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ ทะเลนะครับโซนทะเลครับตัวนี้298นะครับ ถ้า ไม่รวมน้ำก็จะ268นะครับ ของกินเยอะแยะมากมายครับ ตอนนี้ก็เป็นธรรมดานะครับตัวนี้219รวมน้ำนะครับ ก็จะมีเนื้อด้วยนะครับตัวนี้มีเนื้อ นะครับมีสันคอหมูนะครับมี เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันครับราคาไม่แพงถ้าไม่รวมน้ำนี่189นะครับ แนะนำเลยครับมาที่ร้อยเอ็ดต้องมาที่สระทองเนื้อย่างเกาหลีนะครับ มาชมของสุกบ้างนะครับ โอ้โหนะครับมี ผัดไทยกุ้งสดนะครับ อ๋อตัวนี้ก็จะมี น้ำราดนะครับแกงส้มชะอมทอดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีพวกเมี่ยงสดเมี่ยงทอดนะครับ ของหวานก็มีผลไม้ก็มีนะครับ แล้วก็มีซูชิให้เลือกทานด้วยนะครับ หรือใครสนใจอยากทานสลัดอร่อยๆก็มีครับ ของหวานด้วยนะครับแล้วก็มีส้มตำที่ขาดไม่ได้ครับ ตำเองชอบเผ็ดชอบนัวชอบเค็ม สามารถทานได้ครับ ครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ สระทองเนื้อย่างเกาหลีนะครับทะเลเผาได้ด้วยนะครับ ก็ลองแวะมาชิมดูครับตอนนี้เราจะไปที่โต๊ะครับ
โอ้ยว่าอยู่เป็นไผนี่จ้ะ
มาแล้วครับ ตอนนี้เรามาที่โต๊ะแล้วนะครับอ๋อมีเด็กน้อยครับมีเด็กน้อยหนึ่งคนครับโอเคครับ ตอนนี้เรามาที่โต๊ะแล้วนะครับ วันนี้เราเลือกราคาเท่าไหร่ครับ28298 298นะครับแปลว่าเป็นทะเลรวมน้ำนะครับ แล้วก็จะมีครัวให้เราไปเลือกเยอะแยะมากมายครับตอนนี้มาแล้วครับยำอร่อยครับมา ป้าป๋ามาทานยำครับ มากินไกลมากครับจากอุบลมาร้อยเอ็ดนะครับ มานั่งกินยำเฉยๆนะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ
อยู่ที่เมืองที่มันบ่มีนะ
อยู่ที่อุบลไม่มีหมูยอใช่ไหมครับเลยต้องมากินยำหมูยอที่ร้อยเอ็ดนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองชมอีกทีนึงครับแล้วครับตอนนี้ ระบบกำลังเริ่มทำงานครับ ของกินเริ่มเต็มโต๊ะครับ ตรงนี้ก็เป็นทะเลเผานะครับ มีปูม้านะครับมีกุ้งนะครับ ปลาหมึกนะครับ
ทีนี้น้ำอยู่ไหน
ตรงนี้ยำนะครับ
มานี่น้องจะใช้ น้องจะทำตกบ่อย
มันชิมลูกกระลัง
<laughs>